สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพรนะคะ เป็นเทปแรกของแพรเลยนะคะ วันนี้แพรจะมาทำการแนะนำการรีวิวนะคะ รีวิวการสักปากนะคะ ถามว่าสักปากเจ็บไหมน่ากลัวไหมไม่เลยนะคะ การสักปากของแพรเนี่ยที่ไม่เจ็บเพราะว่าเราจะมียาชาตัวหนึ่งเป็นยาชาที่ดีมากเลยนะคะ พอทาไปแล้วเนี่ยไม่ค่อย รับรู้ถึงการที่เวลามีฝีเข็มลงไปที่ปากเลย ทำไมปากเราถึงคล้ำใช่ไหมคะ สาเหตุที่ปากเราคล้ำเนี่ยมันเกิดได้ด้วยกันหลายสาเหตุเลยนะคะ แต่ของแพรเนี่ยแพรเกิดอาการแพ้ลิปสติกอะค่ะ พอทาแล้วเนี่ยตัวขอบปากแล้วก็ตรงปากตรงเนี้ย มีอาการคล้ำแล้วก็มีลอกออกมาเป็นแผ่นๆเลย ทีนี้หลังจากนั้นแพรก็เลยบำรุงให้ปากดีขึ้น แล้วก็คิดว่าสิ่งที่จะช่วยได้สำหรับแพรตอนนี้ก็คือเป็นการสักปากที่ทำให้ปากดูชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ ส่วนของสีที่แพรใช้เนี่ยจะเป็นสีของประเทศเยอรมันนะคะ เป็นสารไบโอค่ะ สกัดจากธรรมชาติไม่มีอันตรายต่อร่างกายเลยค่ะ ขั้นตอนในการสักปากเนี่ย อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะมาทายาชาก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 45 นาทีนะคะ เดี๋ยวแพรจะเริ่มทำการคลีนปากก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาทีละสเต็ปให้เพื่อนๆดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ครบ 45 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงตรงนี้เดี๋ยวเรามาคลีนปากกันเลยนะคะ เราเอาแรปออกก่อนนะคะ สังเกตได้เลยว่าปากจะมีอาการบวมนิดนึงนะคะ เป็นผลมาจากยาชานะคะ ทีนี้เราก็ ทำการทำความสะอาดก่อน ค่ะ เช็ดบริเวณยาชาออกนะคะ ค่ะทีนี้พอเราทำการคลีนปากเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการเริ่มสักกัน สีที่แพรใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นสีออกนูดๆ ออกนมๆหน่อยนะคะ เป็นการเคลียร์ปากก่อน ให้ปากเนี่ยดูสว่างขึ้น แล้วทีนี้หลังจากครั้งที่2เนี่ยเราจะเติมสีอะไรเข้าไป ทีนี้มันก็จะติดชัดแล้วนะคะ ตอนนี้อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการสักกันนะคะ เป็นการสักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้สีด้านบนเนี่ยสังเกตว่าก็จะเริ่มแห้งแล้ว ทีนี้เราจะต้องทำการทิ้งสีตรงนี้ไว้ 3 ชั่วโมงก่อนนะคะ ช่วงภายใน 7 วันนี้นะคะ เราอย่าเพิ่งไปทานของหมักของดองของเผ็ดของร้อนตรงนี้เรางดก่อนนะคะ แล้วก็งดการทาลิปสติกไปก่อน ทีนี้เนี่ยถามว่าการที่แพรมาสักปากตัวเองตรงนี้ใครๆก็ทำได้หรือเปล่าไม่ได้นะคะ อย่างของแพรตรงนี้แพรเรียนมาถ้าสำหรับใครเนี่ยที่จะไปทำการสักที่อื่น ก็อยากให้ดูในส่วนของความสะอาดนิดนึงนะคะ ว่าสถานที่สะอาดไหมดูถึงวิธีการสักของเขาสีที่เขาใช้เขาใช้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่หลังจากการสักไปแล้วเนี่ยพบรอยช้ำหรือว่าปากค่อนข้างที่ช้ำเนี่ยแนะนำว่าให้ทานวิตามินนะคะ ให้ทานวิตามินซีเพิ่มนะคะ ก็จะช่วยบำรุงได้นะคะ เดี๋ยวหลังจากตรงเนี้ย7วันเดี๋ยวแพรจะมารีวิวเพิ่มให้นะคะ ว่าปากของแพรเนี่ยจะมีลักษณะของสีที่สวยขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ตรงนี้ก่อนแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ